โอ้โหยังสาว
บ้านเลขที่อะไรคะ
77/1
77/1
หมู่ 7 ตำบลนาทุ่ง
หมู่ 7ค่ะ นาทุ่ง
อำเภอเมือง
ค่ะ
จังหวัดชุมพร
ค่ะ อาการก่อนเป็นเป็นยังไงคะ
ปวดเข่ามากๆเลยนอนร้องเลย
ไก่แต่ไม่ให้มุกไปเยอะๆนะคะ
มากมากนอนคือมันปวดแบบตอนมันปวดยังไงอะคะ
มันปวดจี๊ดๆแบบ แสบร้อนแสบไหม้ในเข่าแบบเนี้ย
โอ้เหรอ
ยังเมื่อก่อนยังว่าอะไรว่าในนี้มันอะไรเข้าไปถูมันเจ็บแสบๆร้อนๆอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกเลย
อ๋อมันเสียดสีกันนะคะกระดูกมันเสียดสีทั้งสองข้างนะคะ
ทั้งสองข้างแต่ข้างนี้เป็นมากกว่า
ออกมาเป็นไรบ้าง
ข้างขวา
เป็นไรบ้าง
เราไปหารักษาที่ไหนบ้างคะ
ไปศิริราช3 ครั้งแล้ว
เข้าไปข้างในได้แหละเข้าไปแวบๆแวบๆหน่อย
ถามค่ะหมอบอกว่าไงคะ
หมอบอกว่าต้องเปลี่ยนลูกสะบ้าหัวเข่าเนี้ยถึงจะหาย ไปทีไรแกก็บอกว่าต้องเปลี่ยน
เข้าไปผ่านกล้องเลยได้ไหม
เออเห็นรูปเราแวบบ้าง
แล้ว
แม่
อะดิ
ก็ผัดหมอ
แล้วไง
มีผลนะรูปคนนี้ย้อนหลังไม่ได้นะ
บอกว่า 5ปีนะคะคุณหมอ พอไปอีกทีก็บอก5 ปีค่ะคุณหมอ
แม่เป็นมากี่ปีแล้วคะ
ที่เจ็บมากๆนี่สักปีได้มั้ง ที่รู้สึกว่าเจ็บมากเมื่อไก่ไม่อยู่นี่แหละ
ปี
อ้าวขอให้ได้ออกกล้องแล้ว
อ้าว อ้าว
ปล่อยไก่มาทำงานเลย
ไก่ไปขายไปขายของนี่
ประมาณ แต่แล้วเป็นมานานกี่ปีแล้วคะ
ไก่
เป็นประมาณปีกว่า
ที่จะเจ็บหนักแต่ว่าก่อนนี้คือเจ็บแป๊บ
แม่รู้แล้วที่ศรีราชอ่ะ
30 60
นอกเรื่องนี่นะ
ที่ศิริราชเขาก็บอกให้เปลี่ยนลูกสะบ้าเนี้ย
แม่ในฟิล์มเอ็กซเรย์อ่ะบอกว่าไงในฟิล์มเอ็กซเรย์บอกว่าอะไรหมอบอก
เอ็กซเรย์
บอกว่า มันหมอนรองกระดูกเนี้ยมันไม่มีอะไรน้ำเลี้ยงกระดูกมันลงมาติดกันอยู่แล้ว แล้วมีหินข้างนี้มีหินปูน ที่ว่าเขาถ่ายเอ็กซเรย์มาเนี่ยมันจะมีอยู่3นั่นเพราะนั้นมันก็จะเข้ามาติดในกระดูกตรงเนี้ยแต่ว่าติดบ่อยนะข้างเนี้ย
แสดงว่าไม่ได้แปรงฟันแม่
อันนี้
นี่ต้องไปขูด
กุญแจน้ำมัน
แล้วอันนี้ขาลื่นแล้ว
หินปูน
ก็ยังค่ะยังมีห้ากุญแจน้ำมันให้ลงอู้ติ
ยังขัด